อเนเกตดดรากอนเฟิรเ <laughs> มื่อก่อนที่เราอยู่ในเมืองนะคะทุกคนจากบ้านเราเดินมาที่เนี่สิบนาทีเ <laughs> มื่อก่อนที่สาก,ก็พาลูกมาบ่อยตอนที่ยายออกไปแล้วยายไปอยู่ที่อื่นเราก็มา <laughs> <laughs> You <laughs> can get out there. Nina, <laughs> <laughs> the hey? what? life by her, <laughs> life by Lulu. <little> <laughs> <That's good. laughs> you suck. No, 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 no. <laughs> you no, you can't get out there. You, you can't get out there. He, no one, oh, go I'm over not, there. I'm not playing games with him They got a very nice Ben, look, it's metal one. Yeah. Eh? Bamboo what everywhere. Over? <laughs> <laughs> yeah, I've come this way, near the way out here. Yeah. <laughs> That's if you do it properly. <laughs> <laughs> That's how you do it like a complete you're idiot. Out there. Mm. That's how you do it like a complete to miss up Nord yes. Harry. No, a that's what yeah. we were thinking about. Nord and Harry. Yeah. Yeah. Evan remembers walking around that other place earlier when he was young. Yeah, he's a, we he we used to bring him I used to bring him and, and Louis here a lot to play. Evan's still baby. คาเฟ่ช็อปนะคะอันนี้เป็นร้านกาแฟนะทุกคนพาร์ Let's come here for picnic tomorrow. Come to the park for picnic. Yeah, This bit not <early. S 1> not in the morning. You go doing thing what you have to do in the morning. <laughs> <laughs> นี่ไม่ทั e เสร a h e ช่นี่มันน่ l ทึ่งไ o มไม a มันน่าทึ่ h นะนี่ดอกไม้ฉัน h ี v e ้นนีลูวน i น yeah, t า e ้ r นและมัตยใช่มันโตใหญ่แต่ทำไมตา w ฉันไม t รูปลูกไม่เรียาปลูกจาเคยปลูกดอกอันนี้หน้าบ้านนะต้นใหญ่มากขึ้นสูงใหญ่ต้นเนี้เขา เขาอยู่ได้หน้าหนาวเขาทนหนาวทนหิมะนะทุกคนแต่ไม่รู้ทําไมตายต้นใหญ่มากเหมือนกับว่าอยู่ดีๆมันก็แห้ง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 ลงเหมือนโดนใครเอา,ายาฆ่าหญ้าฆ่าอะไรมาใส่เทใส so oh my god This อันนี้ดอกไม้อันนี้อุ้ยนามสไปร์หรือเปล่าเนี่ยเมล็ดเขาไฮเดนเยียสีขาวขอทุกคนสวยมากดู ดอกไฮเดรนเยียสีขาวสายพันธุ์นี้เขาออกดอกชานะนี่อันนี้ดอกถั่วหอมมากนะทุกคนเขาเรียกว่าสวีทพีนะนี่หอมมากอสวีทพีหอม นี่อันนี้ผักชีหรือว่ายี่ร่าฝรั่งนะคะทุกคน,นยี่หรายี่หราหรือว่าผักชีไม่รู้อือยี่ราฝรั่งกลิน่นหอมๆชุมๆนะคะอืมชุ่มไม่รู้เขาเอาไปทําอะไรกินนะอันนี้มิน้นมิ้นหรือตะไคร้เนี่ยตะไคร้ต้นหรือเปล่านี่ทุกคนเหมือนตะไคร้อืมตะไคร้ต้นอันนี้เป็นตะไคร้ต้นนะคะ สมุนไพรเหมือนที่สาถือมาอนี่หรือเปล่าจะเอาไปปลูกจดอกกุหลาบกุหลาบแล้วเดอรักไปโอ้โหกุหลาบใส่พันอะไรนี่ลูกเขาดูน้ำไม่ถึงบ้านสักที่สามทุ่มล้ว